อ่ะโอเค วันนี้ให้เหมือนแบบมีที่คุ้มภัยนิดนึงก็คืออยู่บนเตียง ไม่สามารถมีใครขึ้นไปทำอะไรได้นะครับ อ่ะสโนหนูก็นั่งมองหน้าเขาไปลูก นั่งมองเข้าไป เออ มองแบบใจเย็นๆอ่ะ เออ รู้แล้วว่าอยากเล่นกับน้อง รู้แล้ว แต่ว่าน้องตัวเล็กอยู่ เออ รู้แล้วรู้แล้ว แต่ว่าต้องใจเย็นๆ เพราะน้องก็ยังงงอยู่นี่มันอะไรเป็นอะไรอะไรแบบเนี้ยเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่าเล่นได้แต่ว่าต้องเบา เบามือ เบาทุกอย่างเลย อนุญาตให้บอกน้องว่า I love you I love you love you กับน้องเหรอ พอเสียงดังอันย่าอยากเล่นกับน้องไหมลูก ไม่เอาเหรอ โอเค เออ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 สโนบอกว่าอะไรเมื่อกี้ ไม่ส่งเสียงดัง ไม่ส่งเสียงดัง เล่นกับน้องได้สโนไม่ส่งเสียงดัง ไม่ส่งเสียงดัง เข้าใจเปล่า น้องหนีแล้ว น้องไปแล้วบ๊ายบายน้องบ๊ายบายน้อง น้องอยู่ในช่วงยืดตัว น้องไปแล้ว ลงไปเลย ลงไปเลย ลง ไม่เป็นไรนะจโนก็คือจโนจโนก็นิสัยดีอยู่ คนที่เธอต้องกลัว ไม่ใช่จโนหรอกนะ รู้เปล่าว่าใคร คนนั้นไง <laughs> คนนั้นน่ะนิสัยไม่ดี เก็ตนะ คนนั้นน่ะคือคนที่เธอต้องกลัว โอเค โอเค อ่ะ วันนี้ให้อยู่ข้างนอก